ไม่ค่อยถนัดแล้วครับไปเล่นรถทามิยาแทนครับตอนนี้ เป็นชื่อเป็น ฉายาก๊อฟเลสสึโกครับแหม ย้อนวัยหน่อยครับก๊อฟครับ อ่าก๊อฟเลสสึโกครับไปเรือแมกนัมครับนี่ก๊อฟฉายาใหม่ครับ เอาละเกมนี้มาเจอทางด้านวรจักรโรเวอร์ครับโอ้โหแต่ว่าทางด้านทาเลนขับนี่นำสองศูนย์ครับ อ่า แล้วเปลี่ยนเอาทางด้านเพชรลงมาอีกคนหนึ่งครับ
ยอมยอมยอม แมนยูแหมเกือบตายมาคุย อะไรนะ
เมื่อไหร่ก็ได้เชลซีเล่นเนี่ยนำแล้วโหเล่น
เขาไม่มีคอสต้าเนาะ
ไม่มีลูนี่อะมันเกาอ่ะ
อ่ามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับวรจักรโรเวอร์ครับในชุดสีฟ้าครับตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสองเรายกมาลูกนี้ไม่ดีครับแม่ โอ้ครึ่งหลังนี่ชัดเจนเลยครับทางด้านวรจักรโรเวอร์นี่ตอนนี้ส่งธนัทพงศ์กับรถมาเล่นคู่กลางเลยครับ เกมตรงกลางน่าจะดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับวรจักรโรเวอร์แต่ว่าเกมหลังบ้านนี่จะยังไงครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางด้าน พงศ์เนี่ยเรียกว่าไป เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแล้วทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีครับ จังหวะเสียประตูนี่ก็หมดปัญญาจริงๆครับ เปิดทะลุมาสวยแล้วโอ้โหลน ยังเก็บได้ครับเบอร์ต่อเวอร์แล้วดูครับลนไปแล้วแหมจังหวะเปิดนี่ไปฉลับครับ ซ้ายลูกนี้ฉลับ ยังเก็บได้ครับรถ รถ จับบอลยาวอีกครับแม่ กิว กิวให้เพชรมาทางขวามีครับบอล ยิงเองเลยครับโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับบอล ตอนนี้นี่ถ้าทำประตูเพิ่มไม่ได้ก็ต้องพยายามไม่เสียครับทางด้านทาเลนขับ ไปได้สองประตูติดต่อกันเลยครับ โอ้มาครับจังหวะนี้เพชร จังหวะบอลออกจากเท้าแล้วเนี่ยแม่มีไปตามน้ำครับ เอาเรามาดูครับฟรีคิกระยะค่อนข้างไกลครับ เหลี่ยมแบบนี้เท้าขวาก็ถือว่าแหมมุมก็ค่อนข้างมีเยอะเหมือนกันครับ อ่าอยู่ที่บอลเป็นทางด้านรถครับพงนี่ถอยไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วครับ แล้วดูในกรอบเขตโทษนี่กิจกับรถอากิจกับลนเนี่ย อ่าไปประกบกันครับต้องให้ก๊อฟมาประกบแทนครับ ปั่นโอ้โห ปั่นลูกนี้ไม่ดีครับรถ ออกหลังไปเยอะเลยครับ วันนี้ยังเรียกว่าทำผลงานได้ไม่ดีเหมือน สองสาม เกมล่าสุดครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาก็แรงเกินไปครับ ปล่อยออกหลังไปเลยครับวรจักรโรเวอร์ ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับ โอ้โหให้บอลลูกนี้ไม่ดีครับ เพชรเอ้าแล้วเพชรไปช้าครับลูกนี้ ดักกลับมาได้แต่ต่อส้นตอนสุดท้ายออกข้างครับ เป็นทางด้านทาเลนขับได้ทุ่มครับ เล่นสั้นครับนัดเตะทิ้งเลยครับเอาแล้วจังหวะนี้โดนชนครับมา เอาครับโอ้โห ดูครับลูกนี้โอ้จังหวะไปกระแทกจากด้านหลังครับ มาแล้วมาดูว่าฟรีคิกแม่วรจักรโรเวอร์ไปเสียฟาวครับโอ้โหฟรีคิกระยะ จะบอกว่าไกลก็ไม่ไกลครับแม่จะบอกว่าใกล้ก็ไม่ใกล้พอดีพอดีครับอ่าตรงนี้ครับ โอ้แล้วอยู่ที่บอลนี่เป็นกอล์ฟเลสโกครับกอล์ฟโอ้โหยิงลูกนี้ น่าจะไปเล่นทำย่าเหมือนเดิมครับ แหมยิงไม่ดีครับกอล์ฟ เอาลูกนี้ไป โอ้ดูครับยืดขาไปจับบอลไม่ได้ครับ เล่นเร็วครับบอล ย้อนโอ้โหแม่เกือบใส่เฝือกให้อาร์ตครับ เออถ้าอาร์ตไปทำงานไม่ได้นี่ต้องโทษบอลเลย รถ จำม้วนเอาอีกแล้วครับเพชรแหมไปตอดนิดตอดหน่อยเรื่อยๆนี่ อ่าบางทีเนี่ยฟาวทีทีนี่โดนใบเหลืองได้เหมือนกันก็ต้องระวังครับ รถ รถโยกเข้าขวามาครับแล้วแทงต่อมาสวย ลุยขึ้นมาครับกิจสวนกลับครับโอ้โหจังหวะจับบอลนี่แม่ แรงไปหน่อยครับได้เป็นทุ่มครับทาเลนขับ เปิดชาแลบแล้วลูกนี้ได้เป็นเตะมุมครับแม่จังหวะเตะอัดครับ เอาเรามาดูครับเตะมุมด้านซ้ายครับของ ทาเลนขับครับ จังหวะ corner kick ต้องมาดูครับ เปิดโอ้โหแม่จะให้ก๊อฟไปยิงลูกนี้ก็โดนไม่ดีครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพง รถ รถโยกเข้าในมาดูครับยังไปต่อครับ พง ยิงฉลับแล้วลูกนี้ปล่อยออกหลังครับเอาเป็นเตะมุมครับ โอ้โหแล้วปัดได้ครับอาร์ต จังหวะสองศูนย์อีกทีนึงพงไม่ถึงแล้วโดนสวนครับอาร์ตทางกับทางซ้ายครับกิจ กิจหลบมาหนึ่งสวยแล้วให้ฝากข้างหน้ามากิ้ว โอ้โหย้อนหลังเพชร ยังได้ทีครับบอล บอล เข้าซ้ายข้ามไปถนัดต้องกลับมาเข้าขวาครับยังได้ครับนัด เพชรโอ้โหหนึ่งสองไม่ดีครับ แล้วดูสวนกลับน่ากลัวครับ รถไปเองยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเอาจนได้ครับแม่รถนี่ เอาแล้วตูครับโอ้โหนี่ไปบอกไอ้ลนเนี่ย วิ่งไปเอาลูกบอลมาครับโอ้โหลนก็บอกว่าเอาบอลอะไรมันเข้าไปแล้วครับโอ้โหนี่ยังงงกันเองครับแม่ นั่นมาจากโรเวอร์เวลาโอ้โหเหลือเยอะเลยครับสิบสามนาทีเศษ เอาแล้วครับ เวลายังมีจังหวะเมื่อสักครู่ไปเสียบอลตรงกลางโอ้โหดูว่าสวนกลับมาเสียประตูเลยครับ กองหลังนี่ดันกันขึ้นไปสูงครับทั้งกิจทั้งบอลครับ เหลือทั้งนั้นก๊อฟคนเดียวครับเอาไม่อยู่ครับ เพชรก๊อฟ ก๊อฟให้ทางซ้ายมากิจจับบอลแรกไม่ดีแล้วเอ้าลูกนี้ยิงเองปัดทิ้งแล้วเด้งๆโอ้โหดูครับหมดจะเสียเสียง่ายเลยครับ เมื่อแบ็คขวาของวรจักรโรเวอร์จังหวะนี้ติดตัวผิวผ่านมาได้ครับแม่จังหวะลงไปแล้วบอลเนี่ยไปเข้าทางกิจครับโอ้ไถมาทีนึงแล้วยิงอัดผู้สาประตูลูกนี้ปัดทิ้งมาเข้าทางกิวเหมือนเดิมครับโอ้โหเจ้าเดิมเลยครับกิวแปเข้าไปลูกนี้หายครับ เป็นสามประตูหนึ่งความห่างมาเป็น สองประตูอีกแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ โอ้คิกครับเล่นสั้นครับทาเลนขับโอ้โหนี่เสียประตูไปไม่นานเองครับไม่ถึงสองนาทีแล้วตอนนี้กลับมาได้ประตูที่สามก็ตอนนี้ทิ้งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับทาเลนขับ โอ้โห ทิ้งยาวมาไม่ดีครับอ่ะ โอ้โหได้ไปลูกทุ่มนี่เพื่อนไม่มาเอาบอลด้วยครับต้องทุ่มขนาดเส้นแล้วกิจต้องยอมมงทิ้งออกข้างไปครับยังเป็นลูกทุ่มของวรจักรโรเวอร์ครับยิงแดงขึ้นมาเล่นสั้นครับรถ รถม้วนหลบมาสองสามสี่ หลอยมาแล้ว จังหวะนี้อาร์ตแม่เตะทิ้งออกมาได้ครับเอาแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ แม่โอ้โหนี่จังหวะต้องบอกว่า ผู้ยิงไม่ได้ครับแต่นั่นวรจักรโรเวอร์ครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าแต่ต้องดูเพื่อนก่อนครับที่เจ็บครับ
มีกี่คู่อ่ะพี่ที่
สามคู่เริ่ม
ฮะ
ที่เริ่ม
เริ่มสามทุ่มมีสามคู่ คู่สุดท้าย
สี่ห้า
มันไม่พอดีหรอกมันต้องเกินไป
เนี่ยถ้าตอนนี้เริ่มแล้วก็พอดี
อ๋อดีเลย
มันอยู่ในตอนนี้แหละเริ่มหรือยัง
ได้ไปถึงเนี่ยเริ่มเริ่มตอนไหน
เล่นสั้นครับฟรีคิก ค่อยๆเซตครับมาตอนนี้แล้วดูวรจักรโรเวอร์นี่ก็ไม่ได้ไล่อะไรครับ เพชรขึ้นมาเองครับเพชร กิวล็อกแล้วเจอลุมสองโอ้ยฟ้าครับหล่น แม่กิวดูแล้วมองขอเลยครับ
ใจเย็นๆกันครับใจเย็นๆครับ คือเวลาหลังเนี่ยเหลืออีกประมาณสิบนาทีครับตามหลังอยู่สองลูกครับได้ฟรีคิกด้วยปั่นเข้าไปหน้าประตูเตะทิ้งได้ครับเนี่ย
วันนี้วรจักรโรเวอร์สกัดบอลกันไม่ค่อยขาดครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ เออสองประตูที่เสียไปเรียกว่าเป็นการ ความผิดพลาดด้วยครับนิดนึงต้องบอกว่าโชคไม่ค่อยเข้าข้างเท่าไหร่ครับวันนี้สำหรับวรจักรโรเวอร์ ยังได้เป็นบอลทุ่มทางขวาครับแล้วเล่นสั้นครับ สกัดแล้วจังหวะนี้อาพงเอ้าพิจาเก็บได้แล้วจังหวะสุดท้ายพง เจอปั๊มสองคนพงไปเอาบอลมาได้แล้วตูแล้วจังหวะนี้ พิจาเล่นยากครับกิว บอลนี่ยิงทิ้งเลยครับจังหวะนี้ จะขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ โอ้โหจะเล่นเร็วแหมดูครับผู้ตัดสินให้เปลี่ยนตัวก่อนครับ เปลี่ยนสองเลยหรือเปล่าครับพี่กิวอยู่ในสองคนครับตอนนี้ รถนี่ลงมาต่ำเลยครับเพื่อจะมาเชื่อมบอลตรงกลางครับพง รถ ให้ไม่ทะลุยังได้ทีครับรถยิงแล้วโอ้ยไม่ตรงกรอบก็ตอนสุดท้าย นี่ครับทำชิ่งกันจนมีช่องว่างครับได้โอกาสยิงไกลแต่ก็ลูกนี้หมดไปเองครับไม่ตรงกรอบ โกคิกครับทิ้งยาวขึ้นมาครับทาริขับกิวมงไม่ดีแต่ว่าจังหวะสองบอลยังมาเข้าทางแม่วันนี้บอลเป็นใจจริงครับกิว ก๊อฟ กิว กิวม้วนกลับหลังดีกว่าครับตั้งกันใหม่บอล บอลเอาไปเข้าทางเดิมครับอูให้บอลยากครับ แล้วรถโอ้โหถึงก่อนแต่ว่าจังหวะสองนัดแย่ทิ้งมาเพชร เพชรเสียบอลนะครับเอาโดนสวนกลับครับ เอาแล้วไปเล่นยากครับโอ้โหดูครับลูกนี้ เตะทิ้งขึ้นมาไม่ดีพง แล้วฟาวครับจังหวะนี้แม่เข้าไม่โดนบอลครับพง จังหวะบอลถูกขิกแล้วเพื่อนเล่นยากด้วยครับทางด้านบริษัทโรเวอร์ครับ เปิดจัดมาก็ไม่ผ่านครับมงทิ้งบอล กระโดดสวนขึ้นมาอีกทีนึงครับทาเลนขับ แถวสองเป็น เพชรเก็บได้ครับเพชรไปเองครับเราเปิดไม่ผ่านทะลุ อาแล้วจังหวะสวนกลับ รถไปได้ครับหลบมาหนึ่งโอ้โหจะหลบสองไม่ผ่านครับนัดเตะทิ้งออกมาโอ้โหใจร้อนครับ จะขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ ทาเลนขับสองคนเลยหรือเปล่าครับกี่คนครับคนเดียวครับ เอาใครออกครับบอกเพื่อนครับเอาเพชรออกครับ เอาเอาใครครับเอาเพชรครับเอาเพชรครับ เอาเอาคิวออกด้วยครับสองเลยครับ เล่นเร็วครับบอลจากโรเวอร์รถ รถ ซ้ายเปิดมาลูกนี้พงอาเก็บได้ครับพงยัดเลยครับแม่ลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังครับ ยังได้เป็นลูก เตะมุมครับ
ไปเอาเอี๊ยมมาใส่เลยอยู่ข้างหลังอ่ะ
ชิปขึ้นมาเสาสองอาร์ตแม่เข้าซองครับลูกนี้ ตุ้มไกลครับ พักอกลงมาจ้า แม่ยังเตะทิ้งออกไปได้ครับลูกนี้หันมาเจอบอลพอดีครับ ทุ่มยัดขึ้นมาพี่ตาดูว่าโดนประกบติดเลยครับต้องคืนกลับมาแล้วยกลูกนี้ บอลไต่เส้นออกข้างไปเองครับ ทุ่มข้ามฟ้ามารถ แล้วลูกนี้โอ้ยรถฟาวครับจังหวะไปยกเท้าดักไว้ครับพยายามจะอ้อมไปเล่นบอลแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้เหลี่ยมตัวเองเสียเปรียบครับ จังหวะจับบอลแรกไม่ดีครับโอ้โหจะโดนวิ่งแซงไปยกขาดักไว้นี่ฟาวครับ เอาละครับมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านทาเล็กขับโอ้โหถ้าประตูนี้เข้าไปนี่ ลำบากเลยครับสำหรับบาตาโรเวอร์ พี่จ๋ายัดแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหนี่สกัดผิดเหลี่ยมเข้ามาดูตัวเองอีกครับ แล้วดูครับโอ้ก๊อฟนี่ก็ดีใจเหมือนเป็นคนยิงเองเลยครับ เอาละครับโอ้โหนี่ดูครับบริษัทโรเวอร์วันนี้ครับ เทพีแห่งโชคชะตาไม่เข้าข้างพวกเขาเลยครับแม้แต่ลูกเดียวครับโอ้โหแต่ละลูกที่โดนเนี่ยต้องบอกว่า แม่บอลเป็นใจครับแล้วลูกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกครับที่แม่เป็นใจครับโอ้โหพงครับลูกนี้ไปยกเท้าสูงนี่ต้องระวังครับ ดูครับนี่เตือนเข้มเลยครับเหลืองอ่อนๆไปเลยครับผู้ตัดสินครับ บอล ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ลูกนี้นะจับแรกไม่ค่อยดีครับ อาร์ต เอาแล้วแหมจังหวะนี้บอลบอล บอล ข้ามฟ้าไปสวยแล้วก็เบียร์จับบอลแรกไม่ดีครับ ดักมาได้ครับ ให้ทะลุหูไม่ผ่านก๊อฟแม่ดักสวยแล้วลูกนี้เอ้าแล้วยังฉลับ แล้วถึงก่อนครับพง พงลงตัวยิงโอ้โหนี่หลักไม่ดีแล้วครับน่า โกคิกครับของทาเลนขับครับอาร์ต ทิ้งยาวเลยครับข้างหน้ามีพิจาอยู่แล้วลูกนี้กระโดดซัดแบ็ก โอ้โหแล้วซัดแบ็กนี่ไม่ได้โดนบอลครับแม่จะไปโดนผู้สาตัวเอาครับ วันนี้โอ้ยเราไปล้อข้อเท้าต้องระวังครับแต่วันนี้ไม่มีทางด้านเหมาครับสำหรับวรจักรโรเวอร์ครับ ดูครับนะ รถนี่บ่อยเพื่อขยับหน่อยครับ ให้เร็วมาวันนี้รถจะแหวกตรงกลางโอ้โหยังไปได้ครับรถ ชิปโอ้โหลูกนี้เพื่อนไม่น่าจะทันครับน่า ไปรอเลยครับตัวสำรองไปรอเลยครับ อ่าโกคิกขึ้นมาครับ ทาเลนขับนัดสาดยาวเลยครับ เล่นเร็วทันทีเหมือนกันครับดูครับ แล้วไม่ฟาวจิ้มกระตุกมาลูกนี้มาเตะทิ้งครับ ยังได้ไปลูกทุ่มในด้านขวาครับสำหรับทาเลนขับ ย้อนกลับมาบอล พร โอ้โหล้มไปเองครับน่า แต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับมาบอล ตู่จะให้พรอีกทีก็ยังฉลับออกข้างครับ ถูกยัดขึ้นมาอาร์เบีย หาบอลไม่เจอเตะทิ้งออกมาลูกนี้แล้วดูว่าบอลเช็ดมา ได้เปรียบครับลูกนี้อาร์รับรถ รถรอเพื่อนครับรถให้ทางขวาครับเลือกมาที่พง พงโอ้โหยิงไกลเองครับลูกนี้เราไม่ตรงกรอบครับ
เอาเยี่ยมมายังอ่ะ ลงไปคุยแผนกับเขาหน่อยบ้างตำแหน่งอ่ะ นู่นนู่นเนี่ยเขานั่งกันอยู่นู้นอ่ะเสื้อแดงๆอ่ะ นู่นเหรอ นี่นี่นี่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยใต้หลังคาเนี่ย จะได้รู้ว่าเขาเล่นตรงไหน เตะมาก
ไปตรงกลางมาพงโอ้โหพลิกมาเจอเลยครับโอ้แล้วฟาวจนได้ครับเล่นเร็วครับรถรถ ล็อกมาแล้วแหมเอาอีกดูครับ นี่ถ้าเป็นคนเดิมมีโอกาสโดนใบเหลืองมีเลยครับแหมจังหวะฟาวติดๆแบบนี้ครับ อย่างดีที่เป็นคนละคนครับแหมฟาวคนละทีฉลาดครับ อ่าเรามาดูฟรีคิกครับระยะค่อนข้างไกลทีเดียวครับสำหรับบอลจากโรเวอร์ครับพง อยู่ที่บอลครับกำแพงสองครับแต่ยิงเองหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูครับ ยิงเองครับไม่ผ่านกำแพงครับแม่จังหวะนี้น้ำหนักได้แต่ว่าทิศทางนี่ยังไม่ทะลุกำแพงครับ เอาแล้วจะทุ่มเร็วเอาไมกาทุ่มเอาทุ่มข้ามฟากอีกครับโอ้โหวรจักรโรเวอร์วันนี้ตัดสินใจไม่ค่อยดีครับกองหลังครับดูครับ จะม้วนไปม้วนมาลูกนี้มาครับไปเข้าข้างหลังครับรถ โอ้โหวันนี้ดูครับอะไรก็ไม่เป็นใจสำหรับบอลจากโรเวอร์ครับ บอลนี้ไม่รีบแล้วครับตอนนี้นาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีเลยครับ จะมีประตูเรือบัตตีไข่แตกหรือเปล่าครับ
หมดหมดแล้วนี่คืออะไรกิจหมดแล้วนี่คืออะไร แรงแรงจะหมดแล้ว แรงจะหมดแล้ว
จะเล่นเร็วดูว่าอุ้ยให้บอลแม่ลูกนี้ให้ผู้สาตูแทนครับเอาครับเก็บกลับมาได้ครับ รถเปิดปั่นใจค่อยครับแม่จะให้แต่นั้นคงครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้สองนาทีครับทดเจ็บ ของครึ่งเวลาหลังครับส่วนคู่ต่อไปยังไงก็เตรียมตัวได้เลยครับเป็นเกมระหว่างเพื่อนสามกับบางลำเจียกครับ เอาลุดดี้ครับบอลฉลับแล้วไม่ได้ครับ บอล บอลรอเพื่อนครับก๊อฟโอ้โหให้ลูกนี้แม่ ให้ไม่ทะลุครับ เล่นเร็วทันทีครับแหมแล้วจังหวะนี้พักบอลไม่ดีครับ รถ รถล็อกกลับทางเดิมครับรถ รถแล้วไปได้เฉยเลยครับแล้วให้มาโอ้โห ฉลับครับมาผู้ตัดสิน จังหวะนี้ชี้ไว้เป็นโกลคิกไปฉลับพวกเดียวกันครับโอ้โหป๊อป แม่จังหวะนี้จะเก็บเพื่อนเนี่ยให้บอลครับแม่ไม่ได้จะตั้งใจยิงครับจังหวะให้บอลมาพี่ป๊อปจับบอลไม่อยู่ครับ นัดข้ามฟากเลยครับทางซ้ายแต่เกมนี้กำลังจะเก็บสามคะแนนครับทางด้านทาเลนขับพงตรงกลางอีกปีเติมขึ้นมาแล้วให้มารถ ซ้ายโอ้โหยิงไม่ผ่านนี่ครับมา โอ้โหจ่ายบอลไม่ดีครับแม่ลูกนี้แล้วได้เปรียบครับ เอาแล้วสองสามคนไปดูครับหลุดมาลูกนี้เปิดไม่ทะลุอีกครับโอ้โหดูครับมา แล้วเล่นเร็วมาทันทีเอาแล้วสวนกลับมาได้โคลเบีย เบียร์ดึงช้าครับดูครับให้ทางซ้ายมานัด จ่ายทะลุไม่ถึงอีกแล้วโอ้โหจังหวะนี้ ก๊อฟโอ้โห ก้นกบจะหักหรือเปล่าครับ โอ้โหดูครับก๊อฟนี่ จังหวะไปลื่นบอลล้มครับโอ้โหก้นจำเบ้าเลยครับ เดินสั้นครับ ดูครับบอกให้เพื่อนขึ้นไปหมดแล้วเปิดมาสวยด้วยผมจับแล้วลูกนี้ยิงโอ้โห หมดเวลาการแข่งขันเลยครับโอ้โหดูครับไม่ทันครับ